หวัดดีจ้าพี่ป้านาอาทุกผู้ทุกคน เอฟ ซี ที่น่ารักจ้า วันนี้คุณย่าก็มาขายปูอีกแล้วเนาะมาร้านปูแล้วพี่น้อง นี่ ตามเข้าไปดูกันเลยลูกหลานทุกคนทุกคน นี่
ใช้
นี่แหละพี่น้องจ๋า
เว คนคนคนซื้อปูยังไม่ได้ล้างหน้าเลย
ร้านขายปูรับซื้อเจ้าเก่า แหล่งใหญ่ที่สุดเนาะ ในประเสของเรา
นี่นี่เอ็มไม่ไม่ไข่นะเราขาวนะพี่ค่ะ นี่ใหญ่นะใหญ่จริงอันนี้ใหญ่ในอำเภอแกลงเลยนะ
นี่พี่น้อง
เรานี่ไม่ได้แกงว่าแค่ไหนใหญ่อำเภอแกลงนะซื้อปูเนี่ย
เออจริงจริงอ่ะ
นี่ป
จริงไม่จริงูอ่ะ
เออ
จริงผมใหญ่อำเภอแกลงซื้อหมดเลย
อันนี้เจ้าเจ้านี่ก็มาเยอะพี่น้อง
ขนาดถังเต็มมันยังซื้อเลย ถังเป็นเท่าไรยังซื้อเลยเนี่ยตากฝนแต่ฝุ่นมาอึดอัดแต่มัน่ซื้อเหมือนเดิม
นี
มานี่เสาร์อาทิตย์ไม่ผิดหวังขายได้หมดถ้าว่าวันจันทร์อะไรเออมากันไหมเนี่ย
อันนี้สิมีอันปูไข่ล้วนๆเลยเนี่ยตรงเนี้ย พี่น้องลูกหลาน
ในแรงใหญ่ที่สุดแต่ฝุ่นจะเข่าพายุจะเข่ากันเลย
เจ้านี้กระปูตัวใหญ่พี่น้องจ๋า
อันนี้ อันนี้อันนี้ราคาไม่แพงอะไรหรอก
เนี่ย ไข่เบิ่มเลย
มันรวม
ร้านขายปู
อ้าว
อ่าลองมา
เดี๋ยวสั่งมา แล้วทำ
มีทั้งปูไข่ปูกล้าม
ราคา
ปูไส้กลาง
ใช่ใช่ก็
ไส้เล็กคนละเล็กละน้อยมาก็แวะมาขายตรงนี้
เอาปูมาขาย
เนาะลูกหลาน
แค่นี้ลงคลิปได้เนาะที่ทำทุกวันเนี่ยเนาะ
นี่แหละ
อ่า
บายเลยเนาะลงจึงเลยเนาะได้เลยเนาะ
อืม
จะได้ครับเนี่ย
เพราะทำทุกวันเนี่ยนะ
ราคาดีด้วย
เลย
ครับทำเนี่ย
ทำทุกวันลงลงลงคลิปคลิปเนี่ยได้เลยเนาะช่องเลยเนาะเพราะเพราะทำไมทำทุกวันมันลงไม่ได้ไงที่ทำทุก
ใช่ครับใช่
ลูกหลานทุกคนทุกค
วันก็ซื้อหมังอะไรตัวยาตัวเล็กเนี่ยเราก็
น
อ่า
คุยกันไปเรื่อยๆเออ
ลงลงได้เนี่ย
คนที่ได้ดูความรู้จากเราเนาะว่าไข่กับงานบางน้อยแล้วว่าไหมเนาะไข่มีมันมีไข่เขา
ใช่ใช่
ถ้าใครจะรับซื้ออะไรก็มาซื้อที่นี่ราคาเป็นกันเองไส้กลาง
เลี้ยงไข่อะไรเลี้ยงดึกปูเล็กๆราคาเท่าไรวันๆก็วางไปเรื่อยๆเนาะ
ไส้โตไส้เล็ก
ทำทั้งคลิปได้
ราคาจะดีขึ้น
โอ้เจ้านี้ได้มาก
อ่า เรือ คนชมโดยไปเนาะนะไอ้ก็คนก็มาซื้ออยู่ที่
ใช่
ว้ายพี่น้องจ๋า
ราคาถูกราคาแพงหนาแรงหนาผลอะไรกว่าไป้เนาะ
โอ ยทำไมเยอะแยะเงี้ย
ปูขาวปูทองล้างปูดำปูลูปูคุดปูรู
นี่
อ่า
เอ่อมี
เอามาแยกแยก
ท่านผู้ชมก็เอามาขายกันอะไรก็ว่าไหม
ใส่เลย
ลูกหลานปู
ทำได้แต่ท่านลองส่งเลยเพราะทำทุกวันไงถ้าไปทำทุกวันไม่มีอะไรที่โลกที่ว่า
อ่า
ไม่ค่อยมีใครทำหมากอะไร
เจ้านี้ได้มากสองกระถังเลย
นี่ก็ไม่ไม่ได้ปูมันบ้านเรานี่
พี่น้องจ๋า ของย่าได้นิดเดียวเอง
ทำเลย
ได้ปูไก่ปูก้าม
อ๋อ เออ ยูทูบยังทำช่องได้เงินกันนะ
นี่แหละอยากให้ลูกหลานได้ดูได้ชม บรรยากาศ รีวิวร้านปู
ถ้าหนูได้เดือนเดือนสองพันก็
ไข่อะมันได้ มันได้เป็นตัวขาวที่ตัวนั้น
ไม่ดีอยู่
ประมาณหมื่น
เดิน
กว่าแล้ว
เดินเท่าไหร่เนี่ย
ป่านนี้น่าจะเยอะละประมาณละหมื่นกว่า
เออ
อ๋อสะสมอะสะสมยอดวิวอะ เนอะโอ้เห็นเป็นล้านบางทีเราไม่
คนกดติดตาม
ได้ล้านมันก็
ดูอะนะ นาน
หลายนะ
อะ
เออ
หาแย่หางูหาผึ่งอะไรอะไรไม่รู้มามากมายหมดโอ้สารพัดแบบนี้ทุกอย่าง
เดี๋ยวนี้จะทำไวไฟด้วย
ประจำวันไงคลิปประจำวันเราทำอะไรมั่งเนี่ย
เออใช่ที่ประจำวันอ่ะ
เออเราหาปลาเราหาปูลงคลิปไป
แล้วมันเล่นไงเดี๋ยวนี้สบายมันพอจะทำอะไรปุ๊บมันพอ
แล้วกินข้าวแล้วก็
อยากดูอะไรมีหมด
ทำงานปุ๊บมันบอก
ลง
ใช่
เลยว่าทำนี่ทำนี่
อืม ปักเบ็ดเป็นหมอกมันทุกอย่างเลยดักหลอบอะไรเงี้ยไอ้ตกปลาอะไรหมดไอ้ตกปลามีอยู่แล้วยังไม่ว่ากัน
เนี่ยเดี๋ยวอย่างเงี้ยไอ้พัดลมน่ะไอ้ตัวนั้นเสียหน่อยไงไอ้มุดไอ้ไอ้ตัวคอมเนี่ยมันน่ะตัวดำๆอ่ะวะเดี๋ยวนี้พอเปิดปุ๊บต้องทำนี่ตรงนี้เราเปลี่ยนไอ้นั่นออกเราเปลี่ยนตัวนี้
อ่า
อืม
อ่ะ
มันซ้อนเก่งนะ
สอนหมด
ตัวที่ มันหมุนไม่แรงเนี่ยเราลือมามาล่างล่างแกนมุดแกนอะไรก็
เออ เออเนี่ย แล้วมันเปลี่ยนอีกตัวดำๆอ่ะมีหน่อย พอเปลี่ยนมาก็แรงเลย
อ่า
นะ
เออฉันเปลี่ยนเองเลยให้ลูกชายก็ถ่ายมันมาแล้วพอนั้นปุ๊บก็เปลี่ยนตัวนี้ตัวนี้
ดูดูดูใน YouTube เลย
เออ
เออเขาแจ้งมาให้หมด
พอตัดเขาแจ้งไม่หมดเลยเขาถอดเราเปลี่ยนตัวนี้ตัวนี้
เออ ยังเดียวแต่หมูเป็นแค่ไม่ช่วยไหม
เออยังไม่ไม่มือช่วยบางทีมันไอ้ตัวนั้นไอ้ตัวคอมดำๆอ่ะ ตัวเปิดอีกฝาหลังอ่ะ
เราเรียกคาปาคาปาซิเตอร์ของมัน ตัวดำ แกะออกมาก็พอเสียบก็ ใช้ได้
ไอ้อย่างปูเนี่ยต้องน้ำเค็มอีกน้ำนะกำลังหนึ่งเลย
เออ
มันเป็นไข่อ่ะ
เออ
มันไม่มีไข่เนี่ยมันตั้งกากกลางไข่ ยังไม่แน่เลยนี่
ตั้งตั้งตั้งตัว
อ่ะหมดละ ตามแบบหนุ่มหนุ่มก้อนผมเลยหรือว่า
นะ
เออหนุ่มนี่ยกมือแล้วผมก็ตื่นต่อนะ
อ่า
ไหน มันไม่ขั้น ก้อนนี่ก็ได้หนังสือมันอ่ะอันนี้เนี่ยอันนี้
ปูมา ปูมาจากที่เดียวกัน
ที่ไหนอ่ะ
แล้ว
มันเขาเขาซื้อลูกบอลแล้วผมก็ซื้อลูกต่อจากเขา
เขามาซื้อ ซื้อลูกซื้อ
แล้ว
เออผมขายทีนึง
ลูกที่ไหนมา
ผลทางบ้านคนทางบ้านก็หามา
ซื้อลูกไหนมามัน อ่ะ
ผลพื้นบ้าน
เสมอเดียวฉันไม่ไม่
สองหก
ไอ้ปูเนี่ย ไอ้ปูเนี่ยอยู่ในรูตายหมดในร่วงออกอ่ะ
สามกิโล สามกิโลหนึ่ง
ว่าพอออกมามันตายออกมามันตายหมด
ผม
ตัวใหญ่ใหญ่เขา
ดูปูกันลูกหลาน
ลงลงเรือ
โอ้นี่แหละบางเจ้าก็ได้มาเยอะ
ออกเยอะระวังเยอะเสาขายไม่เยอะ
บางเจ้าก็น้อยของย่าน้อย บางเจ้ามาสองกระถังสามกระถังทีหนึ่งลูกหลานเอ้ยปู
ใช่ ปีนี้ไม่ได้ลง
เนี่ย
ไข่ยังไง
ฝนตกสองรอบน้ำท่วมปล่อยน้ำออก
นี่คืออะไรเนี่ย
อันมันใส่อัน
ไข่
น้ำเยอะ
ห้าขีด
ไข่ใหญ่ไข่เล็กไข่กลาง
ไซส์ห้าขีดตัวเนี้ย รวงแล้วก็มีไส้เล็ก ไข่เล็ก
บอกวิธี
ไข่กลาง
วิธีกินปูต้องกินตัวขาวๆ
แล้วก็ปูกาม ปูมัน
ตัวขาวๆสีขาวอร่อย
นี่แหละลูกหลานนี่
สีขาวแล้วปูปูแน่นบีบแข็งแข็ง
เนี่ย นี่จะเป็นปูไข่
บีบหน้าอกมันแข็งแข็งใช้ได้
ปูไข่แล้วก็ปูกล้ามเนาะ
โตดี
ย่าก็มาขายปูย่าไม่ได้พาลูกไปหลานไปดู ตอนที่ย่าพยายามฝนมันตกลูกหลานเอ้ยตกมาก ก็เลยมารีวิวที่ลานปูนี่แหละให้ลูกหลานดู ฝนตกทั้งคืน ตกมาก
สามร้อยสองโลหก
ก็เลยมาลานปูรีวิวให้ดู มีขั้น ร้อยกว่าถ้าปูนั่นน่ะ
ปูโขกอ่ะ
ขั้นปูใหญ่ก็หกร้อยห้าร้อย
อะไรอ่ะ โขกครับครับ
แล้วแต่ราคาถ้าปูโคกมันก็ร้อยกว่าบาท
ราคาลอย
นี่แหละราคาปูมันก็แพงลูกหลาน
เลยนะ ขายแก่ราคาขายกันขายไข่กันเบอร์ปูอ่ะไข่เต็มเต็มเลยนะ ปูไข่ซื้อโจนล้นมันนะซื้อกินเต็ม
ต่อ
เพราะอะไรไม่มีไข่เหยื่อไม่ถึงหรือว่าอะไรหรือว่ามันอ่อนเดือนไง
ไม่ออนเดือนไม่ออนเดือน
ทำไม ทำไมไม่มีไข่เขาไม่กินเหยื่อ
อ่า เขาแก่ของผม
เออเดี๋ยวเขามีไข่อ่ะ
แต่ใครดีเขาใครดี
สีมันขาวอ่ะอันนี้สี
ปูขาวปูเขียวมันหนีออกเกี่ยงนะไม่รู้ไม่ได้กันพาเลยปล่อยธรรมชาติเนี่ย
เอา
มีปูขาวปูดำ
เหมือนกันเลยนี่ก็ไม่กันเลย
ในการนะ
บางทีก็ผ่านไปตามไอ้
ปูอะไรตัวใหญ่ที่ออกสีม่วงอ่ะ
เออสีม่วงเขียว
เขียว
โอ้เขาเรียกปูเขียวเหรอ
ใหญ่
เนี่ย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 ว่าจะเอาสีม่วงเนี่ย
ปูก็มีสามอย่าง
เดี๋ยวต่อไปโตมเราสี
เออ เอออันนี้
สีขาว
ม่วงเนี่ยอ่าปูเขียว
มันเป็นปูเขียวเหรอ
เขียวดำ
เนี่ยตัวเนี้ย
อ๋อให้พี่น้องดูฮินี่แหละพี่น้อง
เนี่ยถือว่ามีถือว่าพอเทียบแล้วมา
อันนี้มันสิออกปูเขียวออกสีปูเขียว
ใช่ใช่ปูเนี่ยโต
ปูมันเขียว
โตแต่โต
แต่
เปล่า
เนี่ยเนี่ยโต
แก่ก็
ปู
ดี
นานๆ
ทองเนาะ
โตมากที่สุดก็หมดแล้วเนี่ยเลี้ยงโตมากหมด
อ่า
นี่
อืม
เลี้ยงจนถึงได้สองโล
ปูปูเขียว
เนี่ยไอ้ไอ้สีเนี่ยโตมากหมด
เรียกปูเขียว
อ่าอ่า
สีนี่มันจะมีหน้าหนาวแล้วมันจะเขารู้หน้าหนาวแล้วแต่ช่วงนี้ไม่ค่อยมีอะ
ไปตาย
ช่วงนี้ไม่มีไม่มีเขารู้อะ
หนาม
มันจะเข้าเดือนเดือนเดือนหนาวอ่ะ
ไอ้หนามมันน่ะเนาะไอ้หนามริมริมมันโคมมันดู
เออปูน้ำมันจะมีหน้าหนาว
อ่าคมคม
หน้าหนาวเขารู้
ยา ก็เลยว่า
ไอ้ยังไอ้
เอออย่าง
เนี่ย
นี่
ขาวนี่สี
เนี่ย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 
อย่างกัน
ขาว
คนละอย่างกันเนี่ย
อันนี้ปูขาว
เออคนละสีกันนะคนละอย่าง
อ่าปูขาวอันนี้มันปูอะไรเนี่ย
อันนี้สีขาว
ขาวอ่ะ
ปูขาวปูขาวเรียกปู
นะอร่อยอันนี้อร่อยที่สุดสีขาวเนี่ยอร่อยทั้งหมด
อ่า
กล้าม
อ่าสีขาวเนี่ยอร่อย
อ่า
อันนี้เป็น
อันนี้แน่
ปูม่วง
สี
อ่า
ปูม่วง
ม่วงอ่ะเนี่ยปูม่วงสีม่วงอ่ะสีม่วง
ปูม่วง
อ่าแต่แต่คนไม่รู้ว่าว่าไง
ไข่ม่วง
เออ
ไงกับผู้ดำทั้งหมด
เราก็มีสีดำอีกอย่างนึงมีสามอย่าง
ไงก็ กับผลผู้ดำเกี่ยงเหมือนกันนะนะ
อันนี้ปูไข่
ทุกไข่
ปูไข่กระถังหนึ่งพี่น้องจ๋า วายเต็ม
แยกมาเลย
แยกไว้ต่างหาก
มีแยกมาแล้วแยกตัวเมียยังไม่ดีแต่เรามาจะเป็นไข่ก็มา
อืม
มันทำไมไม่ไข่ อาหารก็ผมทุกวัน วันนั้นเรามากระถังนี่เขาก็เหลือออกแค่สามตัว
เป็นปูดำมันจะแน่นอน
ขายแน่เนี่ย
อันนั้นก็ไข่อีก
ปูดำเนี่ย
ไข่
อืมแดงเต็ง
ปูดำไข่ง่ายนะ
อืม
ปูดำขายง่าย
ปูที่ไข่ยากก็คือปูเขียวนั่นแหละนะ
ง่าย
อืม
ปูเขียวมีมีหมากนะมีน้อยอ่ะจริงต้มกับไปอ่ะมีน้อย
เนี่ยปูเนี่ยมันไม่ไข่เลยแต่ตัวขนาดอย่างเงี้ยมันยังไม่มีไข่เลย
ไงอะ ขายยาก ปูนี่ขายยากฉันฉันตักมาแล้วตักบ่อยตักบ่อยอีกเนี่ย
มองเหมือนเหมือนปูแถวบ้านเลย
เออมอยมือได้บานนะ เนี่ยอันเนี้ยมันมันได้บานที่มันขาวอ่ะ
เออ
แล้วไม่มีไข่เลยเลยมันขาวขาวอ่ะ
ฉันตัก ฉันฉันปูเนี่ยพอฉันตักมาปุ๊บว่ามันแน่นตักเราต้องไปปล่อยตักปล่อยทิ้งปล่อยทิ้งจะหมัดว่า
มันเหมือนปูเท่าบาท
มามันแต่ก็ปล่อยอยู่งั้นเนี่ยตักเราปล่อยทิ้งปล่อยทิ้ง
เนี่ยปูขาวเนี่ยไข่น้อยๆแต่มันเอาใช้ได้แล้วนะ
อันนี้ก็ขาวไข่เหรอ
ปูเหลืองปูเหลืองอะไรพวกนี้
อ้าว
อันนั้นจะเป็นปูกล้าม
ตาม
โอ้รุ่นใหญ่เนี่ยก็
ปูกล้าม
พอพอ
เนี่ยอร่อยเนี่ยตัวนี้อร่อย
เนื้อเนียน
สีขาวเนี่ยอร่อย
เนียนเป๊กเลย
แก๊กๆเนี่ย
อืม
เวลาวิธีดูปูซื้อปูแน่นๆครับจะโดนแม่ค้าตลาดหลอกเราต้องบีบตรงนี้ครับเนี่ยบีบแข็งๆอ่ะบีบแล้วแข็งๆอ่ะแต่อย่าไปบีบเขาจนผุนะบีบแข็งๆแล้วก็มันก็แน่นครับถ้าบีบแล้วมันอ่อนๆอ่ะอันไหน ยกตัวอย่างให้ดู นี่ถ้าบีบเนี่ยเนี่ยถ้าบีบไปแบบเนี้ยเนี่ยเดี๋ยวให้ออกอ่ะออกอ่ะก็ดู
เวลาการซื้อปู
ซื้อปูอ่ะบีบแล้วอ่อนๆเนี่ยอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยอันนี้ถือไม่มีขายอันนี้ถือปูโพกไม่มีเนื้อครับมีแต่กากราคาถูกทีนี้ซื้ออยู่ประมาณร้อยหกสิบบาทเองขายอยู่สองร้อยเศษๆอย่างเงี้ยตัวเท่ากันจริงแต่อันเนี้ย อันเนี้ยแน่น
มันแน่นมันมีเนื้อ
เนี่ย อันนี้ก็มีไข่ครับแต่มันไม่ไข่ไม่เต็ม อันนี้ก็ไข่ครับแต่ไม่เต็มครับอันนี้ไข่ไม่เต็มยังอ่อนน้อยๆแต่พอใช้ได้แล้วปานกลางครับคือมีไข่แต่ไข่ยังกับมันปนกันอยู่ในในในตัวของมัน ยกตัวอย่างให้ดู
ดูตัวอย่างเวลาซื้อปูไปกิน
เนี่ยมีเพกแน่นแม่ค้าหลอกได้
เวลา เราซื้อเออ
ให้แม่ค้ายิบให้แม่ค้าจะหลอกคนแน่ มันหลอกยัดไข่ไข่ปนมันครับไม่คนแน่จริงทีนี้ไข่แน่นๆกันแน่
สงสัยจะได้เสริมแคลเซียมให้หน่อย
เออขาดสารอาหารนะ ก็ไม่มีไข่เงี้ยไม่ได้ว่าไม่ได้ว่าชื่อเหมือนกันเนี่ย
นั้นนั้นต้องลงต้องลงเนี่ยนะ
ปูก็ไม่เคยแน่นสีขาว
ปล่อยต่อเดี๋ยวกันแน่
ๆเออมันขาดแคลเซียมขาดวิตามินแน่นอนเหมือนคนไม่ไม่อ้วนอ่ะ
สำหรับคลิปนี้กับย่าศิลาลูกหลานไปเด้อสกลับบ้านทุกทุกคน
โตปูมันก็โตนะปูก็โตแต่มันมีไข่
กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ย่า
ก็คุณอาหารดีผมมากเหรอ
ทุกคลิปทุกคลิปเนาะลูกหลานทั่วประเทศ
เดินทำไมไม่มีไข่มันไม่กินหอยไม่มีอะไรพวกนี้ไง
เมืองไทยแล้วก็เมืองลาวสปปลาวแล้วก็อังกฤษ พี่น้องเมืองจีน
ปู
ผู้ทุกคน
ปูไปท้องมัน
เจอกับคุณย่าคลิปหน้าบ๊ายบายลูก